สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้มีของไปเซอร์เซอร์ไพรส์ให้ยายเวอร์ ให้ทั้งกล่องเลย เครื่องสำอางเต็มอยู่เลยพี่ตนเรา มาสวัสดีครับ ยินดีด้วยนะ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับผม พูดได้พออยู่คุณเวอร์เวอร์เวอร์เอารางวัลมาให้เอา เอามูลมาให้
ค่ะ โอ้ยปวดชิ่ง
เป็นหยังอ่ะ
กินยา กินยาก็ได้สิครับ
เปิดบังดูมีหยังแน่นี่นี่
โอ้
ก็ปิดเพลงนะลูกปิดเพลงนะพูดอ่ะ
มีเบิดทุกอย่างหมด
แม่เอามาให้นะจ๊ะ
ครบเซตนะครับพี่น้อง
พูดอ่ะพูด
เออแมนเบิด
เอามาให้ยายเวอร์นะครับ
เออขอบคุณหลายๆเจริญเจริญ
เป็นหยังจังไห้เลยคือว่า ให้เราไปทำมาหากินย้อนว่าเราอันเก่ง
เออ
ย้อนว่าเราอันพูดอ่ะของแต่งหน้าแม่นเมดอยู่นี่แนวปัดแก้มขนตา
แมนเบิด ลำลำรวยๆกว่าเก่าแมนเบิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหั้งสิ
แป้ง แป้ง
ไปได้จักน้ำดอกลำก็ได้มัน
เออกระสร้างมัน
กินยา
เดี๋ยวมันก็เศร้าดอก
แต่ว่า เออ มันสวงมันเศร้า กินยาเราก็เล่นเถิงนอน
อืมเอาขอให้เฮงเฮงปังปังมันมันเด้อเอาเอาเอา
หลายๆค่ะเจ้าคือกัน
พูดล่ะคือเนาะ
เออ โอ้ย
<laughs> โอ้ลมแล้ว
เออบอกโม่ก็คือจะเป็นน่านพาเถอะบุ
เออเอา
ฮะ
ครับปังๆนะครับทุกคนปังๆนะครับ
ถ้าลงทางมาสั่งแล้วครับผม
เมลอนเมลอนเมลอนเลยไม่ดมเมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอน
ให้ถามหน่อยทำไมต้องไปร่อนตรงนั้นด้วย
เอา
มีตั้งสี่คนทำไมไม่ร่อนตรง
ไปร่อนทำไมตรงนู้นมันเหี่ยว
มีแต่ร่อนตรงนี้
หนังมันหลุดหนังมันหลุด
เฮ้ย
ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกร่อน ไม่ร่อน
ในเซาวันนี้เลยครับดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนคู่แล้ว เพราะว่าอีนันมันหนาแหล่ซะเหลือเกิน
ทั้งแหล่ทั้งดำเป็นวะ
ทั้งแหล่ทั้งดำ
มันจะเอาเจ้าขึ้นแค่เป็นวะ ตายเลยเบียร์
ฉันก็หล่อนเก่งกว่ามันแหล้วเนาะ
ตายเลยเบียร์
เอามัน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 
ครับ
พี่เปาสู้สู้พี่ปาล์มสู้สู้
จ้า
เฮงเฮงปังปังจ้า
นายื้อมาแล้วค่อย
ไปดัง
แจ้งข่าวไปโดน เติมแล้วเติมอีก
สวัสดีครับ
มาหา
บอกการใช่สวัสดีครับ
มาหาไผ
หาผู้ยศกับน้องครับ
ไอ้บาวตุเจโอทูครับ
เนาะ น้องอยู่ข้างหลังผมไปเลยครับ
ไอ้เอาออมกบมาฝากน้องครับ
เออย่างไปเลยครับย่างไปเลย
ยางทะลุนี่เลยบอกกัน
คุณนี่ย่างไปเลยออกไปเลย เยอะอยู่นี่บ่ได้เอาหายเลย ป้าดพี่น้องมาล่ะ พี่ภพสู้ๆนะพี่ภพ ครับพี่น้องมาเริ่มมาพี่น้องเริ่มทยอยมาแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเริ่มทยอยมาแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะหน่อยลงสิลงไปอยู่ครับจังหน่อยจังถ่ายเดี๋ยวหน่อยลงไปถ่ายน้องอยู่ ครับผมครับผมเดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ จ้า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 
น้องไม่ว่าจะเป็นแบบน้อง
เออมาละ มาแล้วแม่
ครับผม
เอาครับ
ป๊าดพุ่นน่ะ สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีครับแล้วขอตัดนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอ้
พ่อ พ่อกันใช่
เออกล่องคืองาม
พ่อว่าดีจ้ะ
ครับผม
พ่อกันดีแล้วจำหนูได้บ่
จำได้อยู่คุ้นๆ
คุณคุณมาปีกายแหมมาเที่ยวไหม
อ๋อ ครับครับครับ
เอ้า
พอจะจะคลิปอยากจะขับไปเบิ้งจ้ะ ยังไงผมเซลฟี่น้ำเนี่ย
มามามา
ลูกหนูยังมาพ่อกันใช่แล้วก็หลายคลิปแท้
ครับสวัสดีครับผมก็รู้บ่นรู้บ่นตอนสูม
โอ้กล่องงาม
เอา
กล่องงาม
เอาน้ำตาลสดมาสอง
กล้องสวยมากกล้องสวยมาก เอามา นี่ละ
ฮะขอกันใช้กันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
หัวจ้านมืด
จากระวังรถเด้อ ระวังรถเด้อ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่ถ่ายรูปเนี่ย
ครับผม จ้ะ หนึ่งสอง โอ้ กล่องเครื่องงามแท้
ว่าไปถ่ายรูปด้วยนะ
ขอบคุณครับ มาแม่ มา
ถ่ายกับลูกเลยครับถ่ายก็พอต่อ
โอเคคร
โอเคคัรับ
บ
ขอถ่ายด้วยค่ะ สวัสดี
ครับ อู้เอา ถือกล่องไปน้ำทายไปน้ำ โอเค หนึ่ง สอง ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งเช็คซาวด์บัดนี้เร็ว ครับ ไปเช็คซาวด์แล้วบัดนี้
อะไรพ่อ อะไรป้า
เนี่ย บ่คือบ่คือ
ป้า
ถ่ายผู้เดียวมาถ่ายคักถ่ายแหน่
ผู้ใด
เจ้า
เอ้า ข้อยเป็นหยัง
พวกลาน
ข้อยเป็นหยัง
เออ เป็นประชาสัมพันธ์
อ้าว ข้อยเป็นยูทูบเบอ
ป้า
ร์
พวกหลานทำให้เดือน
ป๊า
ป้า ป้าการ
อ่ะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ